สวัสดีครับ ผมลูกชาวนาพะเลาะมื้อนี้ก็ได้มาอัปเดตราคากล้วยนะครับเนาะ ราคากล้วยของ พ่อสมพงษ์นะครับเนาะ บ้านนาหยาด ตำบลสำเภาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับผม เป็นกล้วยแม่เดียวครับ แม่สาวครับผม ครับ พอมันได้บอกว่าเปิดราคาให้นะครับเนาะก็ได้นำมาเปิดราคาครับผม กล้วย แม่สาวนะครับ นี่ครับผม อายุ3 ปี ครับ3 ปีกว่าครับ แข้งขาดีครับผม เรียบงามแข้งขาใหญ่ดีครับ ลำตัวยาวดีครับ ความสูงอยู่ที่130บวกครับผม หน้าเพิ่นสวยดีครับหน้างามอยู่ เขาก็งามอยู่ครับผมเขางามดีครับ หูมันก็งามครับผม ครับอ่องข้อครับ ครับผมงามนะครับผม มันกินยาครับผมกินยาดีครับ การกินยาไม่ต้องห่วงครับ ใช่ใช่แล้วครับ นี่ครับผม สวยดีครับผม แข้งขาเพิ่นใหญ่ดีครับ อ่องข้อสองอ่องครับอ่องข้อใหญ่ครับ ถุงเท้าขาว ข้ออ่องถุงน่องขาว ครับ หน้าตาแจ่ม ตาแจ่มแจ่มจ้ำครับผม อัตลักษณ์กล้วยไทย ชัดเจนครับนี่ครับนั่นกระบี่จับใจครับ ตาแจ่มครับแจ่มจ้ำ งามครับสำหรับเป็นแม่พันธุ์แม่บอก เกษตรกรบ้านเฮานะครับเนาะ กล้วยอ้วนๆดีครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวให้เบิ้งไทยครับ กินยาไม่ต้องห่วงแล้วครับพี่น้อง กินยาดีครับพอแล้วว่า ไทยมันสวยอยู่ครับเนี่ยไทยมัน กกหางใหญ่ดีครับ บังเสา ครับ กกหางใหญ่หางลามครับ ความสูง130บวกครับผม เดี๋ยวถ่ายสวยนะครับ ถ่ายง่ายดีครับ แล้วก็ขาดน้ำเลี้ยงอยู่หน่อยหนึงครับผม ผู้ใดมีหญ้าดีๆ ที่กว้างๆกะ สนใจกับเลี้ยงนะเพิ่นเปิดราคาพอมันบอกเปิดราคาอยู่ที่55ผม55ต่อรองเลยครับผม เป็นแม่สาวครับ ครับแข้งขาบน55,000ต่อรองได้ครับผม ข้อหนาตึบดีครับ ขิ้งดีครับ หนาตึบครับกล้วยตัวนี้ครับ เราเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเลยครับ ราคานี่ราคาเกษตรกรนะครับ FC ผู้ใดที่ เห็นคลิปแล้วก็ รีบทักมานะครับเด้อราคากับพ่อฟังโยผม55ต่อรองได้เล็กน้อยครับพ่อเพิ่นว่า นี่ครับ หูมันยาวดีเลยครับ อ่องข้อใหญ่ดี หนาตึบเลยทั้งหนาครับ เนี่ยครับผม ครับผม ดูเงินชัดเลยครับ อุ้ยตำนี้ครับ ขาบ่ทกหางบ่ดอกครับผม เนี่ยครับ สันหลังปีครับสันหลังตรงครับ ตรงครับสันหลังตรงปี ปีง่ายดีครับสันหลังคนครับ เป็นแม่พันธุ์แม่บอกเลยได้ครับผม แข้งขาคนครับง่ายดี FC เกษตรกรผู้ใดเห็นคลิปเดี๋ยวก็รีบทักมานะครับเด้อ ว่าราคากับราคาเกษตรกรนะครับเนาะ ครับลำตัวยาวดีครับผม นี่พอดีๆอย่างกันก็เอาไปทับเลยครับเนี่ย ครับผม สวยดีครับหน้าตาสวยดี สันโหนกครับหลังปีเลยหลังปีครับแผ่นหลังปีกว้าง แผ่นหลังกว้างดีครับ เนี่ยแผ่นหลัง กกหางไง ดีครับท้ายสวยครับ อยู่ข้างในนั่นครับ นี่ละเอาละ นี่ครับหน้าพ้นสวยดีครับ กล้วยเชียงอยู่ครับผม เพราะว่ากล้วยเชียงดีครับผม ครับสวยดีครับ เพื่อที่เห็นคลิปเราสนใจจาก เอาไปเฮ็ด แม่พันธุ์แม่บอกกินหญ้าน้ำแฮมหน้าเฮาเนาะครับก็ ทักมานะครับเด้อเบอร์โทรก็ อยู่ใต้คลิปครับผม เห็นคลิปแล้วก็รีบโทรเลยครับเด้อ เพราะราคานี่มันพอฟังนะครับผม พอดี นี่ครับผม สวยดีครับ นี่ครับผม แข้งขาครับผม แข้งขางามครับ นี่ครับ แข้งขาใหญ่ดี หน้าข้างหลังขาใหญ่ สวยดีครับ ไว้บุ้ยเต็มนี้ครับผม นี่ครับ ข้างหน้ามัน สวยดีครับผมเนี่ยเห็นบ่ แข้งขา คลิปนี้ผมก็จะได้จบเพียงเท่านี้ครับเนาะ ผมมีราควายงามราคาดีๆผมก็จะได้มาเปิดให้พี่น้อง FC เกษตรกรได้ รู้จัก ราคาอีกครับผม คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่ออมด้วยนะครับ